สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับผมสำหรับ อ่าคนงบน้อยครับพี่น้องเนาะงบน้อยทุนน้อยครับผม จัดแบบแข็งๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับอาจารย์พานทองครับพี่น้องก็เป็นที่ทราบกันดีครับพี่น้องเนาะครับช่วงหนึ่งอาจารย์เพิ่นกะ เข้าดีครับผมครับโดยเฉพาะเลขล่างครับแล้วก็ เพิ่นก็หยุดไปพักหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับกลับมาใหม่ครับพี่น้องเนาะ กับอาจารย์พานทองเบิ่งไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง เลขของ อาจารย์นี่ก็เป็นที่ทราบกันดีครับผมเม็ดเดียวบนครับผมล่างเม็ดเดียวบนเม็ดเดียว เช่นเคยครับผมเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับผมครับสองพฤษภาคมหกสิบเจ็ด กับแนวทางตัวเลขอาจารย์พานทองครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์พานทองเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ
แล้วครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์พานทองครับผม
ครับผม
ครับเป็นจังไดเนาะฮ้อนบ่ครับผม
โอ้ยร้อนมากเลย
<laughs> ชลบุรียังฮ้อนอยู่บ่ครับ ครับ
ร้อนโอ้โหสุดยอดเลย
ใกล้ทะเลบ่ครับผม <laughs> ทะเลกับ
มันกับบ่ไกลแล้วมันไกลอยู่เนาะ
อำเภอพานทองบ่ครับ
ครับ เออช่วงพุ่นได้ยินข่าวว่าร้อนมากเลยเห็นบ่
โอ้ร้อนครับผมร้อน ครับ
ฝนตกอีกเที่ยวบ่บ่ตกซ้ำ
บ่ตกเลยครับผมช่วงนี้ ฮ้อนอย่างเดียว
เออ
ครับ
ได้ยินว่าพายุสิเข้ามันคือบ่เห็นเขา
ครับก็ได้ยินคือกันนะครับอาจารย์แต่ว่า บ่รู้ว่าไปตกทางใด
เออ เมื่อวานมื้อก่อนฟ้าก็ฮ้องอยู่แหม
อัน โอ้ฮ้องบ่ตกบ่ครับ
ครับ ไปตกตกทางอื่นพุ่น
ครับ เป็นจั่งใดครับผมช่วงนี้เลข เข้าดีบ่ครับผมบ่ได้ตามมาหลายงวดแล้ว ครับ
เออ เออมันก็มันก็เข้าอยู่เด้อเก้าศูนย์มันก็เข้าอยู่
ครับผม โดยเฉพาะเลขล่างก็ยัง
งวดนั้น
ยังเดินดีบ่ครับ
ครับ ครับ
เลขล่างนี่ระวังให้ดีเด้อครับผมเพิ่นแตกตรงๆมาสองสามงวดแล้ว
ครับ
ลองเบิ่ง
ครับ
อาจารย์พันท่องก็ถือว่าสำหรับ งบน้อยทุนน้อยครับผมเม็ดเดียวครับ
ครับ
จัดแขนแขน
เอ่อ ก็มาเสีย
ครับผม
ยายเป็นยังไงยาย
อ๋อ ยายเพิ่นก็ไข้แน่อยู่ครับผม ก็
เออ
ครับเหลืออีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งนี่น่าจะประมาณเดือนพฤศจิกาพุ่นนะครับ
เอออย่าฝากให้เขาพาไว้เห็นหายก่อนไอ้กลางนึงอ่ะ
ครับ ข้างหนึ่งให้รับน้ำหนักได้ก่อนนะครับ
ถ้าเห็นรับหนักเต็มเต็มก่อน
ครับ ตอนแรกนี่จะผ่าสองข้างโอ้ยสิย่างได้บ่
โอ้สองขางย่างบ่ได้ด้วย
แม่นเลยครับ เพิ่นถึงตัวใหญ่พร้อม
ไปขี่ไปเงี้ยก็บ่ได้ยาก
ครับ ดีแล้วเพิ่นเลือกที่จะผ่าทีละข้างอยู่
ใช่
สำบายดีบ่ครับนี่
จะพากัน
สำบายดีบ่
ออกเนาะ
ครับ
จะพากันออกนอกบ้านเด้อหยังกะสร้าง เขาบอกไปใส่กะสร้างบ่ต้องไปหรอกมันแดดร้อน
ครับ แดดร้อนคักอีหลีครับ
อือ จานก็เป็นห่วงอยู่เด้
ครับผม
โอ้ยสิพรุ่งนี้มันสิไปใช้ ขี่รถไปใส่
<laughs> หาหาวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ <laughs>
ใช่
เอา
เอาเอา
งวดนี้เป็นจั่งใดครับผมบาดนี้ เข้าเรื่องเด้อบาดนี้
เอา เอาตัวเลขเลยเนาะ
ครับผม
วิ่งเก้าบนเอ้ยวิ่งวิ่งแปดบนหลักสิบ
วิ่งบนแปดหลักสิบ
ครับ จับสามตัว
ครับผม
เก้าสองแปด เอ้ยเก้าแปดสอง
เก้า เก้าแปดสอง
ครับ
เก้าแปดสอง ตัวเดียว
ครับ
การันตีมาแน่ครับผม
บาทนี้ กลับมาแน่
ครับผม
เอ่อบาทนี้ เลขรถเข้ามาเสียแล้วบัด
เลขรถ
ครับ วิ่งเก้าหลักสิบ
วิ่งเก้าหลักสิบ
ครับ
อันนี้ล่างมาครับนี่
จับคู่ ครับจับคู่เก้าห้า
อ๋อ เก้าห้า เก้าห้ามาอีกแล้ว
เลขรถกองเสียไง
ครับผมเลขทะเบียนรถครับผม
ทะเบียนรถกองเสีย
ครับ เก้าห้า
ออกเมื่อนี้อ่ะ ใช่
ออกงวดนี้เห็นไหมครับผมแต่ว่างวดนั้นก็ออกไปแล้ว
ครับครับครับ
ที่ว่าออก อีหยังนะครับผม สามห้าเก้าบ่
ครับใช่ใช่
สามห้าเก้าก็ออกไปแล้วครับผม
ครับครับ
งวดนี้จะมาออกล่างครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เก้าห้า
งวดนั้นมันงวดนั้นมันออกเก้า
สาม
เก้าเอ้ย ห้าเก้าแปด
อ่า แล้วก็มีห้าเก้าแปดอีก
ใช่ใช่งวดนั้นน่ะ
ครับ งวดเมื่อกี้นี่แหละครับผม ห้าเก้าแปด
ครับ
เป็นคู่ทาง
ครับ ครับ
งวดนี้เก้าห้าล่าง
เลขเลขจานมามัน โอ้ยบ่ว่ามันสิไปลักร้อยเนาะ
ครับ
ไปลักร้อยเฉยเลยไหม
เลขกันเลขเด่นบ่ครับ
ใช่ เก้าเก้าเอ้ย ห้าเก้าแปดไหม
ครับผมห้าเก้าแปดห้าห้าไปหลักร้อย
ใช่ ใช่
ครับ
ใช่หาไปลักร้อย
ห้าไปหลักร้อย
งวดนี้สองหลักหน่วยแล้ว
สองหลักหน่วยครับผม
ใช่
มันมันไม่มีตัวใดเนี่ยครับผม
ก็ไม่เสียเฮ็ดก็ไม่เสียเฮ็ดได้ ห้าสองหนึ่งใช่ไหม
ครับผม ห้าสองหนึ่ง
ของพ่อมีหนึ่งสองสาม
ตัวนั้นเป็นหนึ่งสองสามนะครับผม เลขเด่น
ครับครับ
ว่าหันไปหลักร้อยได้ครับผมไปหา
ครับ ครับไปหานั่น
งวดว่าหันเพิ่นได้
งวดนี้ได้หนึ่งสองสามเนี่ย
งวดนี้ได้หนึ่งสองสามอ้าวก็ชนกันอยู่ดีนี่หนึ่งกับสองนี่
ครับ ครับครับ หนึ่งส้นอยู่แต่ว่าสองกับส้น
ครับแต่ว่าเอาสองมา
แต่ว่าสองมา
เป็นหลักหน่วย
หนึ่งตัดถิ่ม
หนึ่งครับผม
สามตัดถิ่ม
ครับ ก็คือได้เก้าแปดสองครับผม
ครับ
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 เลขสูตรอาจารย์ก็ยังเดินดีด้วยครับผมว่าหันแต่ว่าไปหลักร้อยซื้อว่าหันครับ
ครับครับครับ ครับ
งวดนี้ได้หนึ่งสองสามครับ
ครับ
เด่นที่สองครับผม
เป็นที่สองครับ
จริงๆสูตรที่ว่าก่อมาเชียร์ให้น้ำเชียร์ลงก็เด่นสองคือกันครับ เด่นสอง
เขาทุกงวดนะ
ครับ
เออก็มันเสียซ้ำเขาทุกงวดดิ
แม่นครับผม เก้าทุกงวดอีหลีครับ
เออ
<laughs> งวดนี้ก็ขอให้มาอีกครับ
ใช่
ครับ ห้าสองหนึ่งต้องมีให้เห็นครับ
ครับครับ
แต่ไปชนสองกันกับอาจารย์อยู่
ครับ ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง
ส้นส้น
ที่เด็ด บ่แน่ได้อครับผมอาจจะแตกสามตัวก็ได้เก้าแปดสอง ครับเก้าแปดสอง <laughs> ล่างเก้าห้าครับพี่น้อง
ครับครับ
ติดไว้น้ำจักน้อยครับผมครับติดไว้น้ำจักน้อยครับผม
ครับ ไปหลายหลายรถ
<laughs> ติดไว้หลายๆเนาะครับผม
ครับมันมาอยู่แล้วหวยงวดเนี่ย
ครับให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นสิครับ
ครับครับ
เอาเข้ามาเชียร์กะ
เอาเอาไว้แค่นี้
ครับผม ก็สิรบกวนอาจารย์พันท่องซ้ำนี่เด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อครับผม
ครับ ครับผม
ครับ
ครับครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ สูตรเด็ดครับพี่น้องเนาะอาจารย์พานทองก็ลองเบิ่งเด้อครับผมเพิ่น คัดกรองแล้วครับผมคัดกรองแล้วถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับ เพิ่นจะลงคลิปเดียวเท่านี้ได้อครับพี่น้องเลขเพิ่นสิบ่หลายตัวนะครับผมเพิ่นก็มาเชียร์ก็ให้ลงแค่คลิปนี้ครับผม วิ่งบนแปดหลักสิบครับพี่น้องเนาะ สามตัวบนเก้าแปดสองครับ เลขเด่น อ่าที่เดินดีได้อครับผมกลับมาเดินดีอีกแล้วก็ว่าได้ครับผมว่าหัน ไปหลักร้อยครับผม ครับได้ อ่าสี่ห้าหกครับ งวดนี้ได้หนึ่งสองสามครับพี่น้องหนึ่งสองสาม ครับเพิ่นเน้นไปที่สองครับ เลขล่างได้อครับผมบาดนี้เลขล่าง วิ่งเก้าหลักสิบ ประกบคู่เก้าห้าครับพี่น้องเก้าห้า ครับนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขอาจารย์พานทองครับพี่น้องเนาะ หางเดียวคู่เดียวเน้นๆครับผมบนล่างสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมมักเลขหน่อยหางเด้อครับผม ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยแล้วเงินไปนำกันครับสองพฤษภาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ